สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขประชานิยม งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ให้เลขเด่น ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด เลขชุดสองตัว ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า แปด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เก้า เลขเจาะใจลุงหวังงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ให้เลขเด่น ห้า สี่ เลขชุดสองตัว ห้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า เก้า สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด ชุดสามตัว เจ็ด ห้า สาม เลขนำลาภอาจารย์ช้างงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ให้เลขเด่น สาม เลขเด่นรอง เจ็ด หก เลขชุดสามตัว สาม เจ็ด หก สาม สี่ แปด เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ห้า สี่ สาม เก้า สอง สาม สอง เจ็ด หก เก้า ศูนย์ หก ห้า สอง หก สาม แปด เลขชุดสองตัว สาม สอง สาม สี่ สาม เจ็ด สาม แปด เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด หก ศูนย์ หก สอง หก ห้า หก แปด ระวังเลขเบิ้ล สาม สาม เจ็ด เจ็ด หก หก ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคม เลขชุดสองตัว ศูนย์ สอง เข้าสองตัวบน ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ